สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง บ่ได้พ้อกันสองมื้อ สองมื้อบ่ฮึ ก็บ่ได้ไปไสดอกครับพี่น้อง อยู่บ้านน่ะ จักสิถ่ายคลิปหยัง มื้อนี้ก็ นี่ครับ โอ้ย คือเห็นหั่นล่ะ สิมาลาบไก่พี่น้อง ลาบไก่บ้าน ไก่บ้านโตบักใหญ่หนึ่งครับ อีพ่อลาวฆ่าไว้ใส่ตู้เย็นนะครับ นี่ครับ ตัวหนึ่งตัวบักใหญ่หนึ่ง น่าจะโลกว่านะครับพี่น้อง สิลาบแล้วก็ต้มนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นเครื่องในมันเนาะ เฮาสิเลาะเอาซี้นมันนะครับ ซี้นอยู่ขาโอยมันนะครับพี่น้อง แล้วก็เอากระดูกมันไปต้มนะครับ ขาโอยหรือว่าน่องมันนั่นล่ะพี่น้อง สิต้มแบบบ้านๆเลยนะครับพี่น้อง มื้อนี้แบบ ลาบไก่ สิลาบไก่แบบสูตรบ้านผมนี่แหละพี่น้อง สิเลาะเอาหนังออกแล้วก็เอาเนื้อแยกเนื้อนะครับ เอาหนังไปต้มนะครับ กับกระดูกนะครับ แล้วก็พอหนังสุกแล้วสิเอาหนังมาซอยนะครับ แล้วก็สิสับเนื้อนะครับ ซอยแล้วก็สับเนื้อนะครับ เอาเนื้อออกจากกระดูกก่อนเนาะ ตอนนี้ค้างหม้อไว้แล้วพี่น้อง ค้างหม้อไว้จะต้มกระดูกนะครับ ไว้เนี่ย ต้องเอาตอกมาห้วย เอาตอกมาห้วยหนังมันไปต้มนะครับ ซี้นก็สิเอาซี้นหน้าอกกับซี้นน่องมันเนาะครับ มื้อนี้ก็วันที่ 17 นะครับ เมื่อวานเลขออก ซื้อเลขก็บ่ถืก ทุ่มกับ 31 หลาย พี่น้องถืกเลขบ่น้อ ทุ่มกับ 31 หลายบ่ถืก ออก 21 ซ้ำติ สิพาลาบไก่สู่กิน บ่ถืกก็ลาบกินได้ไก่นี่ ภาษาเลขงวดเดียวซื่อๆเนาะพี่น้อง ตัวป่วนมาล่ะ มาสวัสดีก่อนได้ไหมมาหาลุงพี่
ขนมปังกินเบิดได้ต่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ว่าหันคือเฮ็ดสั่นอยู่หลังกล้อง
สวัสดีจ้า
ออกมาเห็นละอัน กล้องตั้งละสวัสดีค่ะโลด
อันมือผ้าขนมปัง
เซ่แซ่บบ่ขนมปังทารายากิ หนูอร่อยไหมคะหนูเป็นโดเรมอนกินทารายากิ อย่าไปจับ
เดี๋ยวอยู่ปั่นหน่อยๆนี่ อ้ำ
กินดิกินขนมปังเลยกินโชว์หน่อยเร็ว
สวัสดีจ้า
<laughs> สยอง
สวัสดีจ้า
หนูสิกินน้ำต้มไก่บ่มื้อนี้
กินน้ำซุปกิน
ไปหายาเด้อ
จ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีลุงป้าไอ้
นั่นไปซองเบิ่งติล่ะ สวัสดีป้าลุงไว้ไว้ สวัสดี ป้าลุงไว้ไว้ ไป
ตัวกวนได้ไหม ขนมปังกินโอ้ยนั่งกินเอากินเอา
ซื้อขนมปังมาให้เมื่อวานพี่น้องเพิ่น มักกินขนมปังไอ้ ใส่ถั่วแดงพี่น้อง กับ อิหยังก่อนล่ะ กับไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นเซเว่นถ้วยละ20 บาทพี่น้อง กินดีกินกับข้าวเหนียว พอเฮ็ดให้ก็บ่ค่อยกิน มันบ่แซ่บคือใด
มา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 พอแล้วอย่าไปกวน
ไปหายาหั่นไป
มาเอานี่มาเอานี่มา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 
ไปหม่ำๆไปกับยาหั่นไปไว้
ไปอาบน้ำได้ไหม
ทะลึ่ง มาส่องเบิ่งติล่ะ
บอกต้องกวน
มาส่องเบิ่งพี่มาส่องเบิ่งพี่ มาส่องเบิ่ง
ผมมีลูกเจ้าของบ่
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายติล่ะ อยากมาสนเลยเด่น อยากมีซีน
มาลูกมา
หนูอยากมีซีนบ่ ไปหายาไป <laughs> เพิ่นสวัสดี
สวัสดีป้าลุง
สวัสดีที่เรา สวัสดี
สวัสดีจ้าก่อนที่ล่ะมาสันมา
สวัสดีจ้าครับ ไปไปอย่ามาไกลไปมันสิขาตั้งมันสิตก พุ่นยารัดมันจะใช่พุ่น
ไปอาบน้ำบ๊ายบาย บ๊ายบายนั่นบ๊ายบายบอไปอาบน้ำก่อน
นี่แต่สิไปเลาะ
นี่แต่สิไปกับเขา มันก็ให้
พี่น้อง เฮากะ ได้เนื้อมันแล้วนะครับ อันนี้เนื้ออกอันนี้เนื้อน่องครับ น่องกับสะโพกนะครับอันนี้หนังครับ เฮาสิเอาไป ต้มนะครับ มาซอยนะครับ ก่อนอื่นเฮา ก็สิเอากระดูกมันไปต้มก่อนครับหม้อเดือดแล้ว ฟักกระดูกมันนะครับไปต้ม ว่ามันเสียงดังพี่น้อง พี่น้องเฮากะ สับกระดูก แล้วเรียบร้อยนะครับกับ สับเนื้อมันนะครับ วันนี้เฮาสิเอากระดูกลงหม้อนะครับเพราะว่า หม้อร้อนแล้วนะครับก่อนเฮาสิเอากระดูกลงหม้อเฮามาเตรียม ห้อยเครื่องในครับ ที่ห้อยเพราะว่า มันค่อยอันนี้เนาะพี่น้อง มันค่อยเอาขึ้นง่ายนะครับเวลา ห้วย เวลาเฮา สิเอาขึ้นมาซอยนะครับมันจั่งสิบ่ปนกันกับ กระดูกนะครับ ห้อยข้างในกับหนังมันนะครับ มันแท่งยากครับพี่น้อง ไก่น่ะมัน หลายเดือนนะครับเนาะไก่มันไก่บ้าน มันก็สิหนัง สิเหนียวแหน่จักหน่อยนะครับ แต่ว่าตับเพิ่นน้อยเดียว มีไส้นำเนาะหน่อยหนึ่ง หม้อเดือดฟดๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอากระดูกกับอันนี้ไปลงหม้อครับ จักเดือดบ่เดือดครับ สิต้มถิ้มไว้นี่เนาะครับ ต้มกระดูกให้มันเปื่อยๆ ครับ แล้วก็ข้างในสุกเราจั่งมาเอาไปซอยอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราสิต้มถิ้มไว้ครับ เราสิมาเอาเครื่องในออกพี่น้อง โอ้ น้ำต้มบกนะ เอาเครื่องในไปซอยนะครับ เราสิเอาน้ำต้มมารวนกับไอ้เนื้อไก่ที่เราสับนะครับพี่น้อง แล้วก็เราสิเอาอิหยังก่อนล่ะ ไอ้บักนาวบีบใส่ คั้นใส่ไก่ก่อนนะครับ แล้วก็เอามารวนน้ำ แล้วก็บีบน้ำบักนาวออก จั่งเอามารวนน้ำร้อนครับ ซอยผักเตรียมไว้สิใส่ลาบนะครับ ตอนนี้ซอยหอมแดงอยู่นะครับ พี่น้องเห็นในคลิปคือจั่งไวไวเนาะ เพราะว่ามันตัดต่อเนาะ แต่ว่าคนเฮ็ดอะครับ สั่วสิได้แต่ละอย่าง <laughs> สั่วสิเตรียมเครื่องแต่ละอย่างได้เนาะพี่น้อง เฮ็ดน่ะมันบ่ยากหรอกครับ แต่ว่าพวกขั้นตอนเตรียมวัตถุดิบอิหยังน่ะครับ มันใช้เวลาโดนนะครับ ล้างผักล้างหยัง คั่วข้าวคั่ว คั่วบักพริกนะครับ ถ้าเราอยากได้ข้าวคั่วใหม่ ในคลิปมันตัดต่อเอา มันเลยแบบว่ารู้สึกว่าไวนะครับ แต่ว่าขั้นตอนการเตรียมจั่งซี้ โดนขนาดครับ ลืมเว้าเรื่องน้ำท่วมพี่น้อง เอ้ย บ่แม่นน้ำท่วม ฝนตกนั่นล่ะครับ ก็สิว่าน้ำท่วมก็ท่วมอะ ไอ้ที่ว่า ไอ้ฝายเก็บน้ำอยู่บรบืออยู่สารคามครับ ที่แตกเนาะ อยู่บ้านน้องที่รู้จักนะครับ อยู่แต่คราวเฮ็ดงานอยู่โรงงานครับ บ้านเพิ่นก็ท่วมก็เหลือแต่อันนั้นพี่น้อง แต่ว่าไคอยู่มันบกไวเนาะ มันท่วมไปแล้วน้ำมันแตกออกแล้วมันก็บกครับ คืนหนึ่งก็บก เหลือแต่หมู่บ้านน่ะพี่น้อง แบบว่าหมู่บ้านเขาเจ้าตั้งหมู่บ้านเขาเจ้าตั้งสูงเนาะ สมัยแต่กี้เขาเจ้าตั้งอยู่โนน บ้านนี้การสร้างบ้านเรือนสมัยใหม่นี่ก็ต้องถมขึ้นอีกเนาะ มันก็เลยแบบว่า ก็กลายเป็นสูงนะ หมู่บ้านนะครับ มันก็เลยบ่ได้ท่วม แต่ว่านาไร่ก็ท่วมเบิดนะพี่น้อง ของส้มสิต้มใส่ใบบักขามเด้อพี่น้อง บ่ให้อันนี้มันกระจายเนาะครับ ไอ้ก้านมันนะครับ ยามมันอันนี้แล้ว ก็สิเอาไปใส่หม้อต้มหลังเฮารวนไก่ เฮารวนไก่แล้วนะครับ เฮาสิรวนอันนี้ เฮาสิบีบ <coughs> เนาะ น้ำลายก็ได้ เฮาสิบีบบักนาวใส่ คั้นใส่ไก่นี่เนาะพี่น้อง โอ๊ย บีบบักนาวก่อน ใส่มือกะล้างมือเนาะครับพี่น้อง เฮ็ดแนวกินนี่ล้างมือดู๋ดู๋ เฮาสิคั้นบักนาวคือก้อยปลานะครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาสิคั้นแล้วเฮาสิบีบน้ำออก แล้วก็สิเอาน้ำมันไปอ๋อนะครับ ให้มันสุก บีบเอาน้ำไอ้เลือดไก่คาวไก่ออกนะครับ แล้วเอาไปอ๋อ แล้วค่อยเอามาใส่ลาบทีหลังก็ได้ หรือว่าเอาใส่หม้อต้มก็ได้เนาะ คั้นบักนาวเพื่อให้มันเอาน้ำคาวออกนะครับ น้ำคาวไก่ออก นี่ครับ เฮาก็สิคั้น จักว่าหยังอีหมาลุงตุงนั่งอยู่เฮ็ดอยู่ผู้เดียวครับ พี่น้องเห็นบ่เห็น จักเห็นบ่เห็นดอกครับ ผมก็สิคั้นแล้วก็สิบีบเอาน้ำออกนะครับพี่น้อง คล้ายๆ ก้อยปลาแม่บ่าวสุกเฮ็ดนะครับ ครับพี่น้อง เฮาก็สิคั้นอีกจักน้ำหนึ่งนะครับ บ้านผมเฮ็ดแบบนี้นะครับ ลาบไก่ ลาบไก่บ้านนะครับ บ่แม่นคั้นจนแบบว่าจนเละนะครับ คั้นแบบ พออันนี้นะ ผมก็จักสิอธิบายแนวใด นะพี่น้อง น้ำต้องเดือดๆ นะครับ เอามาเทลงนี่นะครับ ซี้นไก่มันก็สิสุกนะครับ เพราะว่าน้ำมันเดือดเนาะ แบบนี้เนื้อไก่มันสินุ่มนะพี่น้อง มันสิบ่แข็งกระด้างนะครับ เพราะว่าเราเฮ็ดให้มันสุกแบบวิธีนี้นะครับ เราสิรวนสองเทื่อนะครับ เพื่อให้เนื้อไก่มันสุกดีนะครับ สุก แบบสุกคักๆ นะครับ น้ำรวนนี่เราสิเทลงกลับลงหม้อก็ได้ครับ ที่สำคัญอย่าลืมใส่เกลือเด้อพี่น้อง ตอนรวนเที่ยวสุดท้ายนะครับ ครับ มันก็สิสุกประมาณหนึ่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่งนะครับ มา รวนอีกเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้อง น้ำมันร้อนเลย น้ำส้มเป็นส้มเด้นี่พี่น้อง จับเบิ่งว่าอย่าให้ซี้นไก่มันแข็งโพดนะครับ เราก็สิปรุงหม้อต้มได้เลยครับ ใส่ใบมะขามได้ เราจั่งสิเอาน้ำอ๋อมาใส่ลาบอีกเทื่อหนึ่งนะพี่น้อง น้ำอ๋อมันก็สิส้มเด้ครับ เพราะว่ามันมีน้ำมะนาวหลายนะครับ เราสิเอาใบมะขามที่เรามัดไว้นะครับ มาใส่ส้ม ส่ำนี้ก็ส้มนะครับ เกลือเราก็ใส่ทีแรกอะเนาะ เราก็สิใส่ผงชูรสจักหน่อยนะครับ คือสิเปื่อยดีเป็นตาหน่าย ต้มจนถ่านเบิดหม้อหนึ่งละ เอ้ย เตาหนึ่งละครับ ส้มป่วยรวยดีครับ ใบบักขาม เดี๋ยวเราสิต้มอีกจักหน่อยสิค้างหม้อข้าวให้พี่น้อง บ่ทันได้นึ่งข้าวเนาะ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งลาบกันเนาะ มาพี่น้อง เรามาลาบกันครับทีนี้ อันนี้เป็นไก่ที่เรารวนแล้วนะครับ กับหนังกับเครื่องในที่เราซอยลงไปนะครับ อันนี้ที่เป็นน้ำอ๋อนะครับ ที่เราบีบออกนะครับ อันนี้เป็นผักนะครับ ผักหอมนะครับ นี่ใบมะกรูดซอย หอมแดง ผักสะระแหน่นะครับ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับ อันนี้ก็สิเป็นข้าวคั่ว ข้าวคั่วของหั่นนี่นะครับเนาะ ผงชูรส น้ำปลานะครับ แล้วก็บักพริกผงคั่วใหม่นะครับ เราแช่ในตู้เย็น เพื่อความหอมตลอดเวลานะครับ มา บาดนี้เรามาปรุงกันครับพี่น้อง ปรุงคือลาบทั่วไปนี่ล่ะ ซิมไปคนไปนะครับ มาพี่น้อง เราสิมาลาบกันทีนี้ น้ำอ๋อนะครับ น้ำอ๋อนี่กับน้ำบักนาวอะครับ ที่เราเอาคั้นออกจากไก่นะครับ เราสิค่อยใส่ครับ เพราะว่าน้ำมันส้มเนาะ เพิ่มรสชาติส้มให้ลาบไก่เรานะครับ เราสิใส่ผงชูรสนะครับ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อพี่น้อง ใส่ช้อนโต๊ะ ช้อนชาหนึ่งครับ ใส่ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วหอมๆ เฮ็ดจั่งใดลาบมันก็แซ่บครับ ข้าวคั่วใหม่ ข้าวคั่วบักพริกใหม่ ลาบจั่งใดก็แซ่บพี่น้อง น้ำพริกผง ย้านผู้เฒ่ากินบ่ได้ แล้วก็ใส่น้ำปลาจักหน่อยนะครับ เพิ่มหอมนะครับ เกลือเราใส่ไปกับน้ำอ๋อแล้วเนาะ พี่น้องเบิ่งคือจั่งหน่อยนะครับ แต่ว่าเอามารวนขึ้นมันไข่ขึ้น บักหลายเลยครับ ยุงก็หลายหลาย โอ้ย นี่คือกล่องโทษทีครับ นี่ครับพี่น้อง มันก็สิบ่แห้งคักนะครับ เพราะว่าเราเอาน้ำอ๋อใส่นำนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซิมเบิ่งนะครับ มือเปื้อนข้าวคั่วแล้วครับพี่น้อง ขอน้ำอ๋ออีกจักหน่อยครับ น้ำปลาอีก ผงชูรสอีกจักหน่อยมันก็เผ็ดพอแล้วพี่น้อง เพราะว่าผู้เฒ่าสิกินบ่ได้ ใส่ข้าวคั่วอีกจักหน่อยมันก็ดูครับ ใส่ผักหอมนะครับ ลงไปนะครับ ลาบไก่แบบบ้านแขมเด้อพี่น้อง สูตรบ้านแขมเด้อนี่ มือถืกแต่กล้อง ผมตั้งกล้องไว้ทางเจ้าของครับ พี่น้องมาเด้อ มาเด้อ ลาบไก่แบบบ้านเฮา พร้อมเสิร์ฟ ตักใส่จานผักเนี่ยครับ มาพี่น้อง มากินนำกันครับ ข้าวแลงส่ำนี้ล่ะครับ ลาบไก่เฮานะครับ นี่ แสงมันจะบ่พอปานใด แล้วก็ต้มไก่ครับพี่น้อง มา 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 ซดข้าวฮ้อนๆ นำกันครับ ซดต้มไก่ฮ้อนๆ นำกัน ยุงปานว่าพระเวทเด้อเดี๋ยวนี้ อยู่ข้างล่างโต๊ะครับพี่น้อง มาพี่น้อง คำใหญ่ๆ แซ่บ เป็นจั่งใด แม่กับหลานไปเฮือนป้า ไก่มันมัน มันน้ำปกหนามันเลยบ่ออก มาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ แซ่บ มันโฟกัสอ่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้อง มื้อนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย